เพื่อนๆจ้ามาชมสวน มาชมสวนกันหน่อยจ้าได้แตงหน่อยนึง พริกกำลังออก กำลังดกพริกพันธุ์นี่ดกดกเด้อเพื่อนๆแล้วก็ต้นสูงสูง อ้าวสุกแล้วก็มี มื้ออื่นพุ่นละวันหยุดสิมาเอาหญ้าให้เรา หญ้าหลายล่ะรกหลาย โอ้ยบะงานบวชไผน้อเนาะ แดดแห้งดูบ่ไหวตอนต้องลก ช่วงเช้ากับช่วง แลงเนาะ แดดบ่แห้ง นี่เขาเอิ้นว่าพริกขี้หนูดิเนาะ แม่นบ่ แนมบ่ชัดดอกเพราะว่าแดด แดดคัก บ่ได้ปลูกแล้วนี่เราขึ้นเอง งานบวชนี่เนี่ย เปิดเพลง แนวนี้เนาะ เพลงแนวนี้งานบวช แตงน้อยนึง บ่ายโมงไปทำงาน ว่าสิถอนหญ้า รดน้ำไว้แล้วบ่ถอนแล้ว สิไปแล้ว ตัดอันม่อน ก็บ่ทันแล้ว วันอาทิตย์พุ่นละ เดี๋ยวสิเอาไปปลูกอีก กินหน่วยแล้ว ตัดลง นี่ หน่วยดำๆนี่ก็ออกหวานๆนี่เนาะ หวาน ลมไผ่เย็น มาหดน้ำต้นไม้ แดดแห้งหลาย ลม เป็นดาวอัน เปมาผูกเนาะ เปมาผูกนอนเด้อวันอาทิตย์ ตัวนี้สมเอ้ย งานบวช เปิดเพลงงานบวช คลิปยายหลงกับเพลงเขาหลายแล้วล่ะแต่ว่าเราก็บ่ขึ้นแดงขึ้นเหลืองเด้อเพื่อนๆถ้าผิดเพิ่นก็สิขึ้นแดงขึ้นเหลืองดิแม่นบ่บ่รู้คือกัน <laughs> ลงใส่ละ ใส่ไปเลย เออ ส้ม ส่วง หน่อไม้ยายหลงกำลังสิใหญ่ พุ้น อีกหน่อหนึ่งเป็นสามหน่อ ให้อันลูกเขยลาวแกง ลาวแกงแซ่บ <laughs> ลูกเขยคนสุรินทร์ เฮ็ดกับข้าวแซ่บ ขยัน ยายหลงโชคดีได้ลูกเขยขยัน เอา พอแล้ว ขอบคุณหลายๆ จ้า ไปทำงานกันเด้อบัด